พี่โอมเดี๋ยววันนี้ไปกิน ร้านเดิมอ่ะร้านตา ถ้าพี่จะไปเนี่ยไปเลยพี่เดี๋ยวหนูเล่นอันนี้ เดี๋ยว ไปไป เดี๋ยว ขอดูก่อน ไป10 นาที เอ้ยขออีก5 นาที นั่นหนึ่ง 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3
ตันเป็นตัน
นำทุกท่านมายังเกมอันสุดระทึกใจแบบนี้นะครับคุณวิศักดิ์ครับมีผมบริสอนพึ่งยาบรรยายครับ
มามามา
อะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกมฟุตบอลนะครับ ผมกำลังเฝ้ารอดูอยู่
เนม่า
เฮ้ยเท่
ตำแหน่งดีแล้วนะครับ แฟนบอลชอบมากเขาทำหน้าที่ได้ดีครับงานสำคัญก็คือแย่งบอลคืนกลับมา มานซูคิชโกดิน ฮาเวียร์เอนันเดส ซอนฮึงมิน ยังเก็บบอลเล่นกันไม่ได้นะครับแต่จังหวะปะทะเนี่ยหนักหน่วงจริงๆมานซูคิช ตามสายตาไปเลยครับ และจังหวะนี้จะเป็นจังหวะเตะมุมอีกครั้งหนึ่ง
อุ้ยอ่ะ มาเตะไกลอะไรเตะไกลเตะไกล
เฟร์นันโด ตอเรส
เฮ้ยเท่ตัวอะไรมันเท่วะ
เป็นทักษะที่ยอดเยี่ยมมาก เข้าบอลได้หนักนะครับ แต่บอลหลุดไป เนมาร์
หืมสุดแล้วมั้งอ่ะ
ยาย่าตูเร่และนี่ก็คือประตูครับ
อุ้ย หืม โดนอะไรลูกเดียวโอ้โหย
ผลออกมาล่าสุด 1-0 ครับ คลาสเดียนฮุนเตล่าเจมส์ ซอนฮึงมิน ฮาเวียร์เอนันเดส ชิชาริโต้ครอบครองเกมได้ดีครับ แล้วก็ยิงหยุดจังหวะนี้ได้ยังไงครับกล้ามากๆครับ
เฮ้ย สัตว์เอ้ย โกมังเพี้ยอะไรเนี่ย
เนมา เอาละครับทุ่มเข้ามา ยายาตูเร่เฟร์นันโด ตอเรส
เฮ้ยเหี้ยเตาแหลเลย วิ่งดิโอ้ยแม่งวิ่งเบียดกูด้วยโอ้ย สัตว์
ทุ่มเข้ามาแล้วครับ คลาสแยนฮุนเตล่า
ได้บอลได้บอล
ซอนฮึงมิน
ได้บอลด้วย
ชิชาริโต อาลาบา เนมา
ปิวปิวโอ้ย อะไรทำเหี้ยอะไรครับออยโห
เป็นลูกทุ่มอย่างแน่นอนครับ ยายาตูเร่ ฉลาดมากครับจังหวะนี้เฟร์นันโด ตอเรส
อดอดอดไหมอดไหมอดไหม อดไหมอดไหมอดอดมึงอด
ฮุนเตล่า ตัดบอลได้ครับทำได้ดีครับหยุดเกมรุก ลูกนี้ไม่ดีเอาซะเลยครับดูเหมือนไม่ใช่ตัวของเขานะครับลูกออกครับ ยาย่าตูเร่เขาเข้าถึงบอลได้ดีนะครับ
อุ้ยอดแล้วเว้ยอดแล้วเว้ย
แต่ว่ามันก็หลุดไปครับ
อดเว้ย
เซคิโอ ลามอส ต้องชมผู้ตัดสินเลยนะครับ คือมีโอกาสลุ้นได้ประตูจากจังหวะนี้นะครับก็เลยปล่อยให้เล่นต่อครับ
ถือเป็นความได้เปรียบอย่างมากเลยนะครับ
นั่นจะเป็นโอกาสทองนะครับแต่กองหลังมาได้ทันเวลา
โอ้ยเหี้ยไหนมาเนี่ยไปดิไปไหนเนี่ย
เนมา
เอาจะเอาจะเอาจะเอา
คลาสเยนฮุนเตล่า มานซูคิช และการทดเวลานั้นมี2นาทีครับ
วิ่งมาดิวิ่งมาดิวิ่งมาดิ
จังหวะนี้จะมีอะไรไหมครับ ไม่สามารถจัดการกับจังหวะอันตรายได้เลย
วิ่งมาดิวิ่งมาดิ วิ่งมาดิเฮ้ยอะไรมึงเนี่ยโอ้ย
กองหลังเข้ามาแล้วนะครับแล้วตัดบอลได้ครับ ทำได้ดีสำหรับทีมของเขา
โอ้ยนิดเดียวเองนะเว้ย
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดครึ่งแรก เสียงหวีดดังขึ้นครับครึ่งหลังเริ่มแล้ว เป็นลูกทุ่มอย่างแน่นอนครับ
เอาไงวะไอ้เหี้ยงงเลยไอ้สัตว์
เจมส์ ออกไปครับเป็นลูกทุ่ม ยายาตูเร่ เจมส์ ผลเข้าปะทะนั้นเข้าปะทะได้ดีครับแต่ว่าเก็บบอลเล่นไม่ได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ
เฮ้ยเพิ่งออก เหี้ยออกอีกแล้ว
เลโอเนลเมสซี่
วิ่งเร็วเว้ย
ลามิเลส เจมส์
โอ้ย
และผู้เล่นที่ไม่มีบอลนั้นพยายามหลอกล่อกองหลังครับเลโอเนลเมสซี่ สุดยอดมากครับเมสซี่ นี่ถือว่าเสี่ยงมากๆเลยนะครับเสี่ยงต่อการบาดเจ็บครับ
เฮ้ย เฮ้ย
แต่ว่านี่คือผู้รักษาประตูครับ
ป้องกันได้ดีมากสุดยอดจริงๆครับ
เนมาร์
เล่นมาเล่นมาเล่นมา
คลาสแยนฮุนเตล่า เนมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ได้ลุ้นครับโอกาสมาแล้ว อ้าวตัดบอลได้ครับเขาพยายามเสี่ยงลูกบอลหลุดข้ามเส้นเป็นประตู
เฮ้ยตรงให้บอลอีก โอ้ ย มา
และพวกเขาก็ยิงประตูอีกแล้วครับตอนนี้ครองบอลได้แล้วนะครับไม่มีโอกาสสำหรับคู่แข่งครับ
โอ้
เอาละครับโดนตัดบอลไปแล้วเป็นจังหวะสวนกลับหลุดเดียวแล้วละครับกองหลังป้องกันหลวมไปหน่อยแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นประตู
ยเหี้ย ไม่ได้สวยแม่งเลย อะไรกูวะเนี่ย
และก็เป็น2-0ครับ แฟนบอลชอบมาก แม่กำลังจะได้เตะฟรีคิกแล้ว เอสเซียง เซคิโอ ลามอส อาราบา เนมา ตัดบอลได้ครับ
ไหนที่ไหนได้ได้ได้แล้ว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 
ทำได้ดีครับยึดเกมรุก ฮาเวียร์ เอนันเดส ไมคอน มิเกล เอสเซียง เข้าแย่งได้เยี่ยมครับ มานซูคิช เนมา
เฮ้ยยี่มันมาเลยเลยโหมันแข่งเขาแข็งเลยสัตว์เอ้ย เอ้า
วันนี้น่าจะได้เตะมุม
ไอ้เหี้ยมึงเตะมึง
มีพื้นที่ให้เล่นแล้วครับตอนนี้ซัดไม่เข้ากรอบครับ
โอ้ยเสียเลย
ทั้งเกมการเล่นและกองเชียร์ไปในทิศทางเดียวกันเชียร์สนุกบอลก็เล่นได้ดี
เสียวเสียวเว้ยเสียว
เล่นในบ้านก็เป็นอย่างนี้นะครับแฟนต้องการให้นักเตะเล่นได้ดี
เฮ้ยโอ้ย
พวกเขาก็ไม่ผิดหวังที่เห็นทีมเล่นได้ระดับนี้
รับดิรับไปดิจง
และผู้รักษาประตูก็คว้าไว้ได้ครับ เล่นได้แกร่งจริงๆครับกองหลังแย่งบอลได้ครับ ดูแล้วเพลินตาจริงๆ เฟร์นันโด ตอเรสเอาละครับเป็นโอกาสครับ ดูเหมือนว่าเขาตั้งใจที่จะยิงนะครับในจังหวะที่เขาเองก็ไม่ค่อยพร้อมครับ
ก็มองดูแล้วเห็นเลยนะครับว่าเสียหลักในจังหวะยิงประตู
ยายาตูเร่ เกมรุกจะโจมตีได้ต่อเนื่องครับเพื่อนร่วมทีมเปิดทางเลือกให้ครับผ่านบอลได้ดีมากครับ
หลุด
กองหลังเหนือกว่าครับ เวลานั้นเหลืออีก3นาทีเท่านั้นครับ เซคิโอ ลามอส ได้ฟรีคิกนะครับ
เฮ้ยอะไรเฮ้ยโถ
ไมคอน ป้ายชูบอกขึ้นแล้วนะครับ4นาทีครับทดไปผมสงสัยว่านานแค่ไหนครับที่ผู้ตัดสินจะทดเวลาออกไป
ปิวปิว อะไรสับออยหายมาตัวมึงอะโอ้โหสับออย
มันยังมีเวลาครับนี่เป็นจังหวะฟรีคิกไมคอน ไปต่อไม่ได้นะครับกองหลังแข็งแกร่งมากครับ เขาแย่งกลับมันได้ครับฮาเวียร์ เอนันเดส ชิชาริโตยายาตูเร่ กำลังสำคัญของทีมบาดเจ็บครับนี่เป็นตัวยิงเลยนะ เราจะได้ยินเสียงนกหวีดเป็นครั้งสุดท้ายในเกมนี้ครับ